นี่คือเรื่องแรก คำที่สองคือยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກຳລັງເລີກງານແລ້ວ ອາບນ້ຳແລ້ວ ກຳລັງຊິໄປຮັບລູກໄປໂບດເນາະ. ດຽວໄປຮອດໂບດຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ອັນນີ້ກຳລັງຊິໄປ ຕອນນີ້ຢູ່ໃນຫ້ອງຢູ່ ກຳລັງອາບນ້ຳແລ້ວ. ກຳລັງຍ່າງ <coughs> ນັ່ງວິນໄປ. พี่ครับ ไปโบสถ์หน่อยครับ ไปโบสถ์ครับ
วัดอะไร
ຕອນນີ້ກຳລັງນັ່ງວິນໄປຢູ່. ຕອນນີ້ມາຮອດໂບດແລ້ວ ກຳລັງຍ່າງໂບດ. ດຽວເຂົ້າໄປຂ້າງໃນຊິພໍ້ໃຜແດ່.
เราจึงใช้
สวัสดีครับอาจารย์
ได้มาซึ่ง
อะไรครับ
เป็น XL XL ไปแล้วนะครับ รุ่นหลายๆ X นะครับ นะ นี่คือรุ่นผู้หลักผู้ใหญ่อายุ 60 ขึ้น หลังจากนั้นเสร็จก็คือรุ่นประมาณสัก 40 เขาเรียกว่ารุ่น Gen Y รุ่น Gen Y นะ Gen Y ในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น น้องหญิงอย่างเงี้ยเป็นรุ่น Gen Y นะ คือรุ่นประมาณสัก 30 40 ประมาณนี้ Gen Y นะ ลูกผมก็อยู่รุ่น Gen Y นะ ลูกของทางพี่ดาวก็รุ่น Gen Y เป็นต้นนะครับ ถัดลงมานิดนึง รุ่นอนุชนวัยรุ่นครับ เขาเรียกว่ารุ่น Gen Z รุ่น Gen กินตามแม่อย่างเดียว เพราะว่าคนทำครัวคือคุณแม่นะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับ ไม่แปลกที่ตอนที่เวลาเราทาน จริงไหม เราก็จะชื่นชมยินดีในสิ่งที่ดีของเขา ถ้าเรารักลูกของเรา ลูกเราอาจจะไม่ 100% เป๊ะนะ สิ่งที่ไม่ดีเป็นไงครับ ก็วางข้างๆ ได้ เราก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่ดีของเขา อันนี้เราเรียกว่ารักกันนะ ถ้าเราอยากมีครอบครัวชีวิตที่ดีนะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของรัก คำที่สองครับ ถ้าเราจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีคือเรื่องของการยอมรับ การยอมรับคืออะไร การยอมรับคือการยอมรับในความที่ไม่เหมือนกัน ความแตกต่างนะ เราจะได้ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันได้ การยอมรับนะ การที่เราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูกนะ อย่าหวังว่าเขาจะเหมือนเรา ความรัก ความรักทำให้เราสามารถจะมองข้ามสิ่งอุปสรรคปัญหาที่ไม่ดีของเขาได้นะ นี่คือเรื่องแรก คำที่สองคือยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น จะเป็นสามีก็ดี ภรรยาก็ดี ลูกเราก็ดี ใครที่เรานั้น ถ้าเรายอมรับในแบบที่เขาเป็นอย่างนี้แหละ